เป็นชุดใหญ่ชุด ชุดลำลาวพี่น้อง
ลำเล่าว
ชุด ชุดตำลาว
ตำลาว <laughs> นะคะ เอาดูกันยาวๆไปเลยนะคะ
ดูกันยาวๆไปรถพี่น้อง
คุณแม่มาจากกาฬสินธุ์
ตำลาววันที่ยี่สิบเจ็ดวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผม
วันจันทร์นะคะ เพิ่นมาแต่กาฬสินธุ์ค่ะ คุณผู้ชม
นี่นะครับนี่
เพิ่นถูกทุกงวดว่าซั่น
สองงวดงวดละห้าหมื่น
ลาว
ลาว
มาขออยู่นี่ล่ะติลานถ้ำเบิกทรัพย์นี่ล่ะแม่นบ่ลานพญานาคคุณย่า
ครับ อ่าพี่น้องดูยาวๆไปเลยเด้อดูยาวๆไปเลยนะครับ
ในส่วนของสามตัวของน้องลิต้าก็ยังคงเป็นตัวเก่าตัวเดิมนะคะเจ็ดแปดเก้าเลขธูปก็คือหกสองสองมาเพิ่มเติมก็มีสองตัวล่างของย่านะคะ คือสามสองกับสองหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วก็เลขฝันฝันน้องลิต้าสามศูนย์บ่หลายดอกจ้าพี่น้องบ่หลายดอกเนาะแต่ว่าน้องลิต้าผันว่าปูปูยาเพิ่นสิย้ำให้อีกโค้งสุดท้ายคือวันเสาร์ว่าซั่นท่านบ่บุนี่วันเสาร์คือมื้อวันที่หนึ่งเลยบ่พ่อฮะ
อันนี้ก็บ่ทันได้นับมืออยู่
วันเสาร์ตรงกับวันที่ใดจ้ะให้ เอฟ ซี เพิ่น
อันนี้คือคือชุดใหญ่นะครับ ชุดใหญ่คุณแม่มาจากกาฬสินธุ์นะครับ มาขอย่ามได้ได้ย่ามนั่นเล่านะครับ
ลาว
บาดนี้เพิ่นก็เดินทางมาจากกาฬสินธุ์นะครับก็เลยมาขอเล่าวันที่ยี่สิบเจ็ดที่จะถึงนี่นะครับพี่น้องอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับผมใช่ล่ะคุณพี่พี่เดินทางปลอดภัยเด้อ
เดินทางปลอดภัยเด้อครับ
ครับโอเคสุดยอดเดินทางปลอดภัยครับพี่ครับผม
ฝากช่องนี้เด้อไปทางพุ่นก็ได้
โอเคเดี๋ยว เดินทางปลอดภัยครับพี่ ครับผม
จ้า
ครับพวกงามๆสวยๆเนี่ยแหละครับขอถามนะครับผมคือได้ยินข่าวว่า
มานแท้ติ
หมานคักแต่ครับผม
จ้า
ครับ
ก็ฝันเห็นนั่นล่ะจึงได้มานี่จ้ะ
ครับผม
ฝันเห็นงูใหญ่สามตัวมาเห็นเพิ่นเห็นพญานาคสามตัวเห็นปู่เห็นย่าอยู่นี่
ครับ ครับ
ก็เลยพากันมาหมู่ไปชวนมาก็เลยได้มา
ครับ
เข้ากับความฝันพอดีเลย
ฝันว่าจังใดก็ครับ
ฝันเห็นงูอยู่บนเพดานสามตัว
ครับ
นอนโค่นนิ่งนิ่งอยู่
ครับแล้วบาดนี้เป็นยังไงบาดนี้
ค่ะก็ได้โชคได้ลาภมาตลอดค่ะ
ตัวเลข มาตลอดมาขอนี่อยู่บ่ครับจักครั้งแล้วครับ
สามครั้งที่สามแล้วจ้ะ
ครับเป็นเป็นเลขของเพื่อนบ้านคือจังไดครับ
เพื่อนบ้านค่ะ
เพื่อนบ้าน
จ้ะ
คือเล่าแม่นบ่ครับ
จ้ะ
งวดที่งวดที่ผ่านมาวังวันเอ่อ
เมื่อวานนี่ล่ะ
เมื่อวานนี่เป็นยังไงถูกบ่ครับ
ค่ะ ถูกจ้ะ
ถูกตัวศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าจ้ะ
ศูนย์ห้านะครับมาขออยู่นี่บ่ครับ
มาขอมาขอได้แปดสี่ศูนย์
แปดสี่ศูนย์
มันออกศูนย์ห้าซื้อขึ้นซื้อลงจ้ะ
ศูนย์ห้า ซื้อขึ้นซื้อลงได้ศูนย์สี่กับศูนย์ห้า
จ้ะ
นะครับ
ก็เลยซื้อขึ้นซื้อลงก็เลยถูก
ครับบานนี้เล่าวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่เป็นยังไงครับคิดว่าเสียวตัวใดมักตัวใดครับ
แล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดยังบ่ได้จุดค่ะ แต่ว่าสิตามตัวเก่าอยู่จ้ะ สี่ศูนย์ศูนย์สี่
สี่ศูนย์ศูนย์สี่
จ้ะ
เอาสิจุดตอนไหนครับ
ก็ว่าสิก่อนสิกลับนี่ล่ะจ้ะ
ก่อนสิกลับมั้ย
สิขอพรเพิ่นนี่ ขอจุดธูป
โอ้ เอาบานนี้
งวดวันจันทร์นี่จ้ะ
รอทูบก็แล้วกันนะครับศูนย์สี่ศูนย์สี่มันบ่ออก
ค่ะ ค่ะ
นะไปออกศูนย์ห้าแต่ว่าก็ถูกคือเก่า
จ้ะ ค่ะ
นะครับ
ซื้อขึ้นซื้อลง
สามตัวมีมีตัวใดนะครับมัน
แปดสี่ศูนย์จ้ะ
แปดสี่ศูนย์ออก
ศูนย์สี่แปด
ศูนย์สี่แปด
กลับหน้ากลับหลัง
นะครับก็สิตามตัวนี้อยู่
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็สิจุดอีกอยู่
จ้ะ
ครับเอาไปจุดเลยครับเชิญเลยครับผม
รอติดตาม
ค่ะ
ครับรอติดตามพี่น้อง เอฟ ซี อย่างนี้ไปไหนนะครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
บ่แม่นจุดแล้ว
พ่อจุดแล้วบ่
นั่นล่ะเพิ่นให้เพิ่นจุด
เออบาทนี้เอาพี่น้องรอบ่โดนนะครับตำลาตำลาอดจะรอนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้งวดละห้าหมื่นห้าหมื่นว่าซั่น
อืม อืม งวดละ ได้ตัวใดได้ตัวใดบอกกันเลย
สองหนึ่งศูนย์
เอามาตรงกัน
ดังๆค่ะ
พูดดังๆ
สองหนึ่งศูนย์
สองหนึ่งศูนย์เขียนใส่ทั้งหมดให้หน่อย
เอาไม่เอาไม่เว้าแห้งๆให้แน่
สองหนึ่งศูนย์
สองหนึ่งศูนย์เอา
แมนแมน
มาเข้ากับน้องลิต้า
เอากับน้องลิต้าเลย
เข้ากันสองหนึ่ง
น้องนิตาจับให้
ตำลาวตำลาวตำลาว
เขียน
สองหนึ่งศูนย์นะพี่น้องเด้อสองหนึ่งศูนย์ตำลาววันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ
สองหนึ่งศูนย์ครับพี่น้องเขียนเลยตำลาววันจันทร์นะครับ
สองหนึ่งศูนย์นะครับแห่กันนะครับแห่กันดูนะครับ
กับเจ็ดตัวเดียวกันว่าซั่น
เฮ้
อย่าลืมเจ็ดว่าเมื่อคืนนี่
ซื้อหนึ่งศูนย์กับซื้อเจ็ดศูนย์
ฟัง ฟังฟังฟังโอ้
ขออนุญาตเด้อปู่ย่าขออนุญาตเด้อฝันฝันเมื่อคืนนี่บ่หนูฝันว่าอันเด็กน้อยผู้ชายฝันเห็นเด็กน้อยผู้ชายเมื่อคืนนี่
อืม ครับ
บัดนี้อันเพิ่นเกาสุเขาเกาจังซี่เกาหม้องแอวนี่แล้วไปเปิดเบิ่งในเสื้อเพิ่นเห็นมัด มัดตัวหนึ่ง
ครับ
มัดตัวผู้ได้วันมัดตัวเมียมัดตัวผู้มันสิตัวน้อยๆ
ครับ ครับ
มันนี่มันกระโดดกระโดดแต่ว่าเด็กน้อยกันยังอันนั่งอยู่แต่หนูตีเป็นหนึ่งเจ็ดแสดงว่าเลขมีหนึ่งคันฝันเห็นเด็กน้อยงวดที่แล้วก็หนูได้หนึ่งเก้าเก้าแม่มันออกหนึ่งหกงวดที่แล้วอยู่นี่ล่ะ
อืม ครับ
ยูทูบ ได้หนึ่งเก้าเก้ามันออกหนึ่งหกน่ะ
โอ้ปีนหัวเก่าเลย
จ้ะ เก้ากับหกตัวเดียวกันเลขคู่ต้องกลับหัวกลับหางเลขเจ็ดก็เป็นเลขหนึ่ง
ครับ ครับ
ต้องซื้อจังซี่ นี่ก็สองหนึ่งศูนย์มันบอกกับเขากับเลขน้องตา
อ้าว
เอาสมุดปากกาให้คุณแม่
ผู้เขียน
จดไว้จ้ะ
เขียนให้แน่บาดนี้
ให้เล่าละเขียนให้
แล้วก็เจ็ดสองสองเจ็ดน้ำ
ให้เราแปลให้เลยนะครับ
เจ็ดสองสองเจ็ดน้ำ
ยี่สิบเจ็ดจ้ายี่สิบเจ็ด
ซื้อขึ้นซื้อลงคือเจ็ดสองสองเจ็ดน้ำ
อันนี้ว่ามีหยังเลย
อุ้ยตายอุ้ยตายหัวปักหัวความ
กระดาษพออยู่ใส่บ่อยู่ใส่ยายนวล
เอ้า
ใจเย็นได้อพี่น้อง เดี๋ยวได้ดูแน่นะครับ
เดี๋ยวเด้อพี่น้องสี่รอบ
จุดย่ามใดใดย่ามนั่นพี่น้อง
ได้ย่ำนั้นเด้อเอาเอาให้ได้เด้อ
เนี่ย
ให้ได้เด้อจ้ะ
ตำลาวเด้อพี่น้องเด้อ
จุดย่ามใดใดย่ามนั่นนะครับ
ขนาดอยู่หน้าหนูหนูไปจุดกันยังไงเนาะ
ครับ
มันหายเก้าเจ็ดศูนย์มันออกเก้าเจ็ด
อืม
เลขออกที่ออกเก้าเจ็ด
อยู่อยู่บ้านจะไสครับ
บ้านอยู่อำเภอศรีธาตุจ้ะ
อำเภอศรีธาตุติดเขตกาฬสินธุ์
ซื้อเล่นซื้อเล็กจ้า
แม่เล็กศรีธาตุ
เล็กสี
แม่เล็กศรีธาตุนะครับ
นั่นนี่บอก
ครับ ทางใดก็ได้ครับ
มันยังมาเปิดตัวนี้ สดสดซิงซิง
สดสดๆซิงๆตัวนี้
สองหนึ่งศูนย์
เขียนงามๆนะครับ ตัวใหญ่ ๆ แกงอิ่มเลย
สองหนึ่งศูนย์
ครับ
แปลออกมาได้บัดนี้
แปลเลยนะครับ แปลเลย
สองหนึ่งสองเจ็ด
ครับ
เจ็ดศูนย์
ครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์มีแล้วเนาะมันก็ซื้อเป็ดแล้วดอก
ครับ
เจ็ดหนึ่งศูนย์อีกตัวนึง
เจ็ดหนึ่ง
สองเจ็ดศูนย์
บ่อยู่จังไหน
หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์นี่นะหนึ่งศูนย์
อ่านี่ล่ะที่เราได้ห้าหมื่นหกหมื่นน่ะเราเฮ็ดแบบนี้ล่ะ
ชอบตัวไหนมากที่สุดครับ คุณพี่
หนึ่งเจ็ดเนาะชอบหนึ่งเจ็ด
ชอบหนึ่งเจ็ดมากที่สุด ขีดวงกลมเลยนะครับผม มักที่สุดคือหนึ่งเจ็ดพี่น้อง ถูกตลอด ถูกหลายอีหลีนะครับผม เขียนวันที่ให้หน่อยครับพี่
สองเจ็ดสอง
เขียนวันที่ให้หน่อยครับ
วันที่ยี่สิบห้าป่ะ
บอกวันวันที่ออกนะครับ
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
วันที่ออกนะครับ
วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ด
แปดยี่แปดเมื่อนี้เมื่อนี้ยี่สิบห้าเมื่อนี้
โอ้ยี่แปด
โอ้ยี่แปดบ่
ยี่แปด
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดนะ
วันนี้วันที่ยี่สิบห้า
วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบหกวันอาทิตย์ยี่สิบเจ็ดวันจันทร์
บวกลบ
เนาะ
ครับ
ครับ
ตำลาว
ตำลาว
แมนแมนนั่นแถวนั่นแหละแม่แถว
ตำลาวเด้อจ้าก่อน
เอาเดี๋ยวผมตัวเลขนะครับผม
เดี๋ยวใจเย็นเย็น
ใจเย็นๆ เอฟ ซี นะครับผมได้ดูแน่นะครับ
โอ้ยเดี๋ยวบ่เห็นมาค่อยเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยเบิ่ง
ถูกมาตลอดไกลบันไดแล้วก็มาพี่น้องนี่ ทุกงวดเลยนะครับ
ห้าหมื่นหกหมื่นนะคะ
ครับ
ให้เพื่อนนั่น
จ้าเอามาทางนี้ค่ะ
เอานิ่ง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 พี่นิ่งนิ่ง
คุณนาเล็ก
เดี๋ยวค่อยดูนะครับ
เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นได้คุ้ม
สีธาตุมันมาครับ
ตัวมักตัวชอบ
หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด
หนึ่งเจ็ดสอง
สองเจ็ดนะคะ
โอ้คือบทชัด
นี่ล่ะที่เราถูกน่ะเราเฮ็ดแบบนี้ล่ะ
เมื่อวานนี้มีคนถามหนูว่า
แม่นบ่
อันฝันว่าได้แลนมีคนไล่แลนน่ะตีเป็นอย่างหนูก็ตีเป็นศูนย์สี่ศูนย์ห้าซ้อมเลขออกศูนย์ห้า
โอ้
สุดยอดเลย
เขียนได้เด้อครับบัดนี้
ครับ
ค่ะคันคันมั่นใจหนึ่งมาแน่นอนนะคะในส่วนของเพื่อนบ้านด้วยค่ะ
เดียวเม็ดเดียวหนึ่งเจ็ดมาครับ
จ้ะ
ครับ
ตำลาววันที่ยี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องที่นี่ครับคุณน้าคนสวยเนี่ย
ซื้อวางได้วะครับ
เลขจ้ะ
แม่เล็กสีธาตุ
เล็กนะครับสี
วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดเด้อค่ะ
เอาพี่น้องนะครับ เดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกรอบหนึงนะครับผม
ไปเบิ่ง
ไงพ่อที่ออกหนึ่งหกหนูกับฝันเห็นเล็กหน่อยนะฝันเห็นเล็กหน่อยไปกอดเล็กหน่อยที่ออกหนึ่งหก
ได้ละได้ละ
หนูบ่เคยรำจะเกิดเกิดมาก
โอ้สวยสวย
ครั้งแรก
นี่ล่ะเพิ่น
อืม
ครั้งแรกหนูรำถวายปู่
โอ้จะมันสิแตกคักตัวสามตัวบ่รู้ผู้เจ้า
สามตัวมันแล้ว
อืมธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมโทรหาเด้อครับเฮฮาพารวยเด้อ
จ้า
อืมเดี๋ยวผมโทรหา
ซื้ออีดีหนูซื้อสมควรสายทองยามเขาบอกปูเขาต้องบอกปูบอก
ในอุดร
อืมเอาได้ได้แล้วเด้เอาไหมตรงแล้วว่าเอานะครับสำหรับแนวทางตำลาวอ่าคุณ
เมื่อวานหนูก็มานี่แล้วก็ไปอันคำสนด
อืม
ใส่เบอร์โทรไหมครับใช่
เพิ่นให้แม่นดีค่ะ
ครับ
ปูยาให้คักให้เลย
ร่วมแล้วมันจะงวดแล้วครับแต่
สามงวด
สามงวดแล้วเนาะ
ตั้งแต่ฝันแล้วก็หนูก็เลยได้มาเลยฝันเห็น
ครับ
พญานาคฝันเห็นงูใหญ่
เอาขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อนะครับ เดี๋ยวผมโทรหานะครับผม ครับผม
นั่นเด้อสมมติเจ้าว่าพอกิน
และตัวเลข
นี่นี่ตัวเลขตัวเลขเดี๋ยวไปบ้านบ้านไปกินข้าวนี่
บอก
โอ้ยดูกันยาวๆไปเลยนะคะ
อยู่กันยาวๆไปเลยพี่น้อง
ก็ต้องขอ
เอาคุกคักคุกคักแน่นะครับ
มันก็จะเป็นวุ่นวาย
อืมเพราะว่ามัน บ่มีแต่เฮามันมีหลายคนหลายช่องนะครับ ต้องขออภัยนะครับ อาจจะ
มันชัดบ่ล่ะค่ะ คุณผู้ชมเนี่ย นี่ล่ะคือ โอ้ลืมวงกลมให้ แม่เล็กนะคะ แม่เล็ก แม่เล็กสีธาตุนะคะ เล่าหมานเล่าสุงวด ขอนั่งสักขอโอ้ยพี่น้องเล็กจะ
สามงวดติดแล้วเด้อพี่น้อง
ชัดบ่ เอฟ ซี ว่าจังไหน ตัวใดก็ที่เราวงกลม หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดกับสองเจ็ด ตัวเรามัก นี่นะครับ นี่นะครับพี่น้องเอาพิจารณานะครับสำหรับผู้มัก เพื่อนบ้านนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดเนาะนะครับ ดูกันยาวๆ ดูกันยาวๆมานะครับ ในส่วนน้องลิต้านะครับก็
เบิ่งช่องคอยด้วย
อืม โอเคอยู่
ชัดบ่จ้าเดี๋ยวถาม เอฟ ซี
ในส่วนน้องลิต้าก็ให้ไปแล้วนะครับผม สอง เอ่อหกสองสอง
อันนี้รัฐบาลไทยน้องลิต้าเดี๋ยวขอให้เบิ่ง
อืม